ไม้เข้าดิไม้เข้าดิไม้เข้าดิปากรีบเข้านะ
เล่นตรงกลางเยอะนะเล่นตรงกลางเฮ้ยอย่านัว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  เอาศพด้วยพี่เอาศพด้วยพี่เอาศพด้วย
สะพานนู่นเหี้ย
พานไหนวะ
นู่นสะพานฝั่งตรงข้าม
ใช่เหรอ
เออ ขับลงมาละน่ามานี่แล้ว
ชิบหายโง่เดี๋ยวจริงไอ้เหี้ย
เตรียมเตรียม
ไม่พร้อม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 
ไม้
มามามา
มาแล้วมาแล้ว กระจายกันดีกระจายตัวดิ
ไอ้ยืนนี่มึงยืนนี่มึงยืนมึงยืนเป็นไฟเลยมึงยืนไฟเลยไปยืนหันหน้าไป ไม้ขึ้นไปไม้ขึ้นหน้าไปไม้ขึ้นหน้าไป
รถมาไป
แกงแกง
มีเหยื่อมีเหยื่อมาเฮ้ย
ไอ้แก
ลงว่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงดู
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่หมาไม่เราฆ่า
มึงซับได้เลยนะเนี่ยเอาเอาเลยไหมเอาเลยไหมเอาดิเอาดิเหี้ยดันมาลงเลยดันมาลงเลย
เข้าไปเลย
มาดิมาดิมาดิ
ขึ้นรถหนีหรือเปล่าจะขึ้นรถหนี
ไม้เข้าดิไม้เข้าดิไม้เข้าดิปากรีบเข้านะ
เล่นตรงกลางเยอะนะเล่นตรงกลางเฮ้ยอย่านัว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  เอาศพด้วยพี่เอาศพด้วยพี่เอาศพด้วยเอาศพด้วย
เอาศพมาด้วยเอาศพเพื่อนด้วยศพเพื่อน
โง่ ตายตาย
อุ้มไว้อุ้มไว้อุ้มไว้
ถือศพมันติดมือหน่อยถือศพมันติดมือหน่อย
เฮ้ยมึงสองหนึ่งพอมึงเล่นสองหนึ่งหน่อยเล่นสองหนึ่งหน่อย
ชุบอยู่ชุบอยู่
เฮ้ยให้ชอให้ชอไปเล่นเพื่อนดีกว่าเล่นสองหนึ่งไป
ไปไปเล่นด้วยกัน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 
มามามา
โง่ชิบหายอะไรครับเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่ไหว
ไอ้
ไอ้โง่ เหี้ยไม่ไหวฝาด
จะนอนหมดแล้วเหรอเนี่ยเราจะนอนหมดแล้วเหรอเนี่ยฮะโอ้
ไอ้เหี้ยยืมบารมีคนอื่นก็ได้แค่นี้แหละไอ้สัส
อุ้มศพมันติดมือดิคิมแต่ไหนเล่นสองหนึ่งพอสองหนึ่ง
เบ่งบารมีคนอื่นเข้าไปพวกโง่ไอ้เหี้ยกระจอก
เบ่งบารมีคนอื่นเข้าไปโง่ ถือศพดิ
กระจอกไอ้เหี้ยมึงเก่งแค่นี้เหรอ มาดิ มาดิ ไม้ไม่ต้องไม้ไม่ต้อง
วิ่งวนอะไรมันวิ่งวนอะไรอ่ะอุ้ยตายแล้วหรอ
เฮ้ยเอาศพมันกองเอาศพมันกอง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 กลางถนนไอ้หัวโล้นไอ้ควายศพกองไว้
ไอ้ลามึงถามมันดิมันพูดไม่ได้นี่หว่ามันถามคนหนึ่งคนแล้ว
ไอ้เหี้ยหัวโล้นเมื่อกี้ยังแดกข้าวอยู่เลยไอ้สัตว์คอยไฟไม่ได้ให้แดกข้าวในเหี้ย
ไอ้บังอยู่ไหนอะ
โอ้
เหี้ยตีไวเกิน
คนเฮียตรงนี้โดนตำรวจดิ
ไอ้เหี้ยอะไรตัวไอ้สัตว์
เอาคนแล้วก็วิ่งดิเหี้ย
เอ้ยไม่ต้องปล้นบัฟไปบัฟไปไม่ต้อง
ไม่ต้องปนไม่ต้องปนไม่ต้องปน
เหี้ยเลือนจัด
เช็ครถดิเช็คเช็ครถรถดิ